โอเคครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับอยู่กับผมบีและโยเกม POKE SAGA เหมือนเดิมนะครับ ก็วันนี้เราจะมาเล่นกันตาม quest หลักนะครับเหมือนเดิมนะเล่นไปเรื่อยๆครับผมเก็บเวลไปนะครับ โอเค เดี๋ยวนะ ผมขอดูก่อน โอเคเราฝึกไปก่อนนะครับ โอเค อ่ะ จากนั้นเราก็จะผม ทุกๆครั้งนะที่ผมเข้ามาเล่นนะถ้าตรงไหนมีคำเตือนเป็นสีแดงนะผมจะเข้าไปดูตรงนั้นก่อนเลยนะฮะ ป้าบ แล้วก็ค่อยเริ่มเล่นนะ เดี๋ยวก่อนดูให้ครบๆก่อนความสำเร็จ รับมา เราสายฟรีนะครับแต่ว่าผมเนื่องจากว่า ผมได้ทำการเติมครั้งแรกไปเลยฮะเลยได้เกรดอสมานะฮะผมก็เลย สายไม่สายเติมอ่ะมันก็ฟรีอ่ะนะฮะมันเติมไม่แค่ครั้งเดียวเองอ่ะมันก็ไม่ถือว่า สายแปลว่าเติมอ่ะนะ โอเค คือตุ่มกดเนี่ยผมกลัวจะกดเผลอไปกดโดนมากเลย นะครับเพราะเมื่อกี้ผมเผลอไปกดโดนรอบนึงแล้วนะครับแต่ดีนะที่ยังไม่ได้เริ่มเล่นอะไรมากมาย โอเค เดี๋ยวอันนี้อะไรฝึก เชิญมาครั้งนี้เลยละ5โอเค เราจะสู้ไหวไหมนะ เราจะสู้ไหวไหมเนี่ย อ่ะสู้กันนี่แล้วกันนะฮะ เพราะว่าไอ้ตัวบนสุดเราน่าจะยังสู้ไม่ไหวนะครับ โอเค ของเขานี่น่าจะเป็นสายฟรีนะเป็นสายที่แบบว่าตัวละครแบบให้มาตั้งแต่แรกด้วยเนี่ยนะ โอเค ป้าบ อุ้ยยากอยู่ยากอยู่ครับ ลงเอาลงยากอยู่นะลงยากอยู่ ตีปิกาจูดีกว่าป้าบ นี่ปืบ นี่เลย โอ้โหเจอ skill หมู่ครับ ไปดี ไปดี หมู่ไปเลย โอ้ยโอ้ยเราจะตายแล้วใจเย็น หมู่ไปเลยไงเออจัดไป น้ำปืบ โอ้ยเราจะตายเอาฮะ เรียบร้อยให้เกลรอสเราตายฮะ แต่เราน่าจะยังไหวอยู่ เอ้า เมื่อกี้กด skill หมู่ไม่ติดเหรอ ป๊าบ ปึ๊บโอเค ชนะครับ กลับครับ โอเคเราไปเก็บเวลกันต่อดีกว่านะฮะ ไม่มีแล้วนะ ไปครับเราไปเล่นกันต่อเลยนะครับซึ่งเพื่อนเราอยู่ไหนวะอยู่นี่ ไปเลย ต่อสู้กับเสี่ยอ้วนนะฮะจังหวะนี้ ป้าบ เสี่ยอ้วนโตโหดมากเลยนะแต่ไม่รู้ทำไมพลังมันถึงได้น้อยนิดนะฮะอาจจะเป็นเพราะว่าเลเวลเขาไม่ค่อยสูงมากนะฮะ <coughs> โหแต่ปิกาจูนี่ตีเกดอสโหดมากเลยนะ เห็นไหมเมื่อกี้ตีสองทีเราตายเลยฮะ เฮ้ยทำไม quest แบบว่าไม่ใช่ quest หลักมันเยอะจังวะ ปึ๊บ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  แล้วมันชอบเด้งมา เดี๋ยวนะ พวกนี้เสร็จสิ้นแล้วใช่ไหม แล้วก็ส่งไปเลยแล้วกัน ไอ้พวกที่เสร็จสิ้นแล้วเนี่ยนะฮะ อันนี้เหมือนผู้เฒ่าเต่าในดราก้อนบอลมากเลยฮะ โอเค เล่น quest หลักต่อได้ครับ ไป ลุย ปาบ โอ้โหเจอเกเรลอสด้วยกันนะครับ <coughs> เดี๋ยวนะ quest หลักทำไมมันถึงไม่มี2 quest วะเฮ้ย quest หลักมันน่าจะต้องมี quest เดียวใช่ไหม แต่นี่มี2 quest ครับ แล้วก็ทำ quest หลักไปทีนี้ก่อนพอถึง quest หลักที่แบบไปไม่ไหวก็ลองมาทำไอ quest หลักอีกอันหนึ่งนะครับ skill หมู่ครับโอ้โหเทียตายหมดเลยครับ โอเคกลับ <coughs> บางคนอาจจะสงสัยนะว่าทำไมตัวละครผมถึงชื่อนิลพัทนะครับ ที่จริงผมจะตั้งว่าอินทรชิตซึ่งไม่ใช่ชื่อจริงผมหรอกทั้งสองอันเนี้ยเป็นตัวละครในรามเกียรติ์นะครับซึ่งผมชอบมากนะครับอินทรชิตแต่พอดีว่ามันไม่ได้ไงผมก็เลยเลือกนิลพัทมานะครับเพราะว่าชื่อมันยาวไปนะอินทรชิตยาวไปตัวเดียวเองนะครับผมเสียดายมาก ตอนนี้เรายังแบบว่าไม่ค่อยมี อะไรน่าตื่นเต้นนะเพราะว่ามันยังไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะครับ เนื่องจากว่าเราได้เกเรดอสมาไงแต่สำหรับคนที่แบบว่าไม่ได้เติมเงินครั้งแรกเนี่ย ผมว่า ก็ไม่น่าจะยากเท่าไหร่มั้งตอนนี้นะฮะเพราะว่าเท่าที่ผมแข่งกับคนเมื่อกี้เนี่ยนะที่เวลเกือบพอๆกับผมอะ พลังต่อสู้เขาก็ ใกล้เคียงของผมนะ หรืออาจจะเป็นเพราะผมเล่นอ่อนก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ช่วงนี้นี่เข้าด่านรัวเข้าด่านรัวเลยนะฮะ แต่เมื่อกี้รู้สึกว่ามีแดงๆอยู่ตรงพัฒนาเดี๋ยวเราจบด่านนี้เดี๋ยวไปดูกันว่ามันมีอะไรนะครับ ซึ่งผมคิดว่าที่ผมบอกไปว่า1อาทิตย์เนี่ยถ้าเกิดได้เพชรครบ อะไรวะ 2,000 กว่าเม็ด 2,000 กว่าเม็ดป่ะที่มันต้องเปิด10ครั้งอ่ะนะฮะ แต่ว่าคือว่าผมว่ามันน่าจะทันนะมันน่าจะพอนะครับภายใน1อาทิตย์น่าจะหาได้ นะครับผมก็เลยคิดว่าก็ต้องรอไปก่อนนะครับสำหรับคนที่อยากดูเปิด นะต้องรอไปสัก1อาทิตย์ก่อนนะให้เพชรครบก่อนนะไม่ต้องถึงกัน1อาทิตย์หรอก นะแต่ถ้าเกิดเกิน1อาทิตย์ไปแล้วมันยังไม่ครบเนี่ยผมก็จะเปิดแบบ ทีนี้นะครับเปิดแบบทีละอันนะฮะให้มันได้มากที่สุดแต่ตอนนี้ก็รอไป 1,000 เม็ดแล้วนะ